Ready, go!
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ในเกม King of Fighter All Star นะครับ วันนี้ผมจะมานะครับรีวิวการ์ดเซตใหม่ที่เข้ามาในเกมนะครับผมก็คือเป็นการ์ดเซต นะครับผมของอันใหม่นะครับที่ผมได้อัปเดตไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผม โอเคนะครับก็มีอยู่ประมาณห้าใบนะครับผมรวมการ์ด Ultimate ด้วยนะครับผมซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดหาด้วยนะครับนะ แถมนะครับผมในท้ายคลิปนั่นเองนะครับผมซึ่งเรามาดูความสามารถการ์ดกันเลยนะครับว่าความสามารถมันมีอะไรกันบ้างนะครับผม ซึ่งการ์ดเซตอันนี้นะครับก็เป็นการ์ดเซตที่เพิ่งเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับจะเพิ่มเลือดนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะความสามารถนะครับจะเพิ่ม เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเฉพาะ พี วี พี เนี่ยเมื่อโจมตีนะครับ power gauge power gauge ของเป้าหมายนะที่จะโจมตีลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ด วินะครับ cooldown สิบห้า วินาที เฉพาะ พี วี พี นะครับ เมื่อถูกโจมตีโดยเป้าหมายที่มี power gauge นะครับตั้งแต่ สอง ช่องขึ้นไปนะครับจะลบ power gauge นะครับ power gauge กิจของเป้าหมายนะครับที่โจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ power gauge ของตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ cool time สี่สิบห้า วินาทีนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็คือว่าแบบว่าเรา เมื่อโจมตีเนี่ย power gauge ของเป้าหมายนะครับที่โจมตีจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ด วิอ่าประมาณนี้นะครับ เมื่อถูกโจมตีเนี่ย โดยเป้าหมายที่มี power gauge นะครับสองช่องขึ้นไปนะครับ จะลบ power gauge ของเป้าหมายนะครับที่โจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อลบของเป้าหมายแล้วก็เพิ่ม power gauge ให้กับตัวเองอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้มันจะเน้นในเรื่องของ power gauge นะครับผมนะถามว่าดีไหมนะครับ ถ้าเกิดใน พี วี อี เนี่ยรับรองว่าเน่านะครับผม นะผมเพราะว่า อาจจะเพิ่มเลือดมาเยอะมากๆเลยนะครับนะทำให้ stat นั้นมันเพิ่มเยอะนะครับเพราะว่าพวกสายเอ่อ balance กับสายป้องกันอย่างเงี้ย มันเพิ่มเยอะตรงที่ว่ามันเป็นพวก เอช พี กับป้องกันนะครับถ้าเกิดเป็นสายโจมตีอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ ซึ่งการเซตนี้มีความสำคัญอะไรกันบ้างนะครับก็อย่างแรกอย่างแรกที่ผมอ่านเนี่ยก็คือเรื่อง พี วี พี แน่นอนนะครับ พี วี พี เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการ์ดเซตนี้นะทำให้ power gauge มันเพิ่มยากมากขึ้นนะครับ ทำให้ตัวละครที่เร่ง power gauge เร็วๆอย่างโอโรจิซินโดมนะครับเคียวเยริ นะครับผมของ เอส เอส กับ บี เอส นะครับจะมีบทน้อยลงนะครับ จะทำให้ตัวที่โจมตีชุดเดียวตายเนี่ยอาจจะไม่ตายก็ได้นะครับ เพราะว่ามี เอช พี เยอะไง เอช พี เยอะนะครับ ก็ลองคูณไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกไปอีก ยี่สิบเอ็ด ก็ประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แล้วก็รวมกับเอ่อของการ์ดการ์ด option ของ Maxima ด้วยนะครับ ที่จะเพิ่ม เอช พี เพิ่มไปอีกนะครับผม จะทำให้ตัวละครใน พี วี พี เนี่ย กลับมาเล่นสายถึกนะครับผมมากขึ้นนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะ อ่า ประมาณนี้เนาะ การนี้มันสามารถลงอะไรได้บ้างนะครับ พี วี อี นี่คือตีบอสอะไรพวกนี้นะครับ แนะนำว่าอย่าไปใส่เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้บวก stat ผู้โจมตีอะไรเลยนะ มันบวกแค่เลือดล้วนๆเลยนะครับ ทำให้พวกสายป้องกันกับสาย balance นะครับ มีบทมากขึ้นใน พี วี พี นะครับ แล้วก็ถึกมากด้วยนะครับ เพราะมันบวกเลือดตั้ง สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปลง พี วี อี เนี่ย แล้วคุณเอ่อกะจะเล่นทีมถึกนะครับนะ แนะนำว่าให้เล่นสายของเอ่อสายของทีมโอโรจินะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู skill leader ของโอโรจินะครับ มันจะบวก เอช พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกนะครับ เมื่ออยู่ในฝ่ายโอโรจินะครับ จะทำให้ตัวละตัวมันเนี่ยถึกขึ้นไปอีกนะครับ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เลือดนะครับ แล้วก็บวกกับการ์ดเซตนะครับผม การ์ดเซตของ Maxima นะครับ เอ้ยเป็นการ์ด option ของ Maxima นะครับ ที่จะบวกเลือดเพิ่มไปอีกนะครับผม อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดใส่สองอันใช่ไหมอ่า อ่า ประมาณนี้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ มันต้องใส่กี่อันนะ เออ ใส่ประมาณสองอันจะได้ หกเปอร์เซ็นต์นะครับผม ประมาณนี้นะ อ่า ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ป่ะ สามสิบห้า เออ เออ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ขออภัยด้วยครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับผมนะ ก็คูณกันไปนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็โหถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วในอนาคตเนี่ย ผมรับรองว่าอาจจะมีตัวละครที่มันบวกพลังโจมตีตาม เอช พี นะครับผม เพราะว่ามันออกมาแบบนี้แล้วนะครับ จะทำให้ภายในอนาคตนะครับ ตัวละครซินโดรมที่กำลังจะมาเนี่ย อาจจะบวกเลือดตามพลังโจมตีก็ได้นะครับ อันนี้ผมเดานะครับ เพราะว่าการที่มันเอาการ์ดเซตนี้มานะครับ มันรับรองได้ว่าอาจจะมีตัวอะไรที่รองรับการ์ดเซตนี้อย่างแน่นอนนะครับ อ่า จะทำให้ตัวละครสายถึกเนี่ย มีบทบาทมากขึ้นนะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการที่รีวิวการ์ดเซตใหม่ของ เอ่อ ของ patch patch นี้นะครับ ซึ่ง meta นี้นะครับ ตัวละครที่มี power gauge เยอะๆนะครับ แล้วก็ใส่ชุดเดียวตายอาจจะไม่ใช่คำตอบแล้วนะครับ อาจจะเป็น เอ่อ เชิงเชิงแบบว่าเล่นตัวละครสายถึกแบบว่าเอาเลือดมาสู้กันนะครับผม อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะครับ เพราะว่าการมาของการเซตนี้อาจจะเปลี่ยน meta ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสมมุติเหตุการณ์ให้ฟังอย่างหนึ่งนะครับ ตอนที่การ์ดเซตเอ่อพวกการ์ดเซตสีม่วงที่มันยังมีค่าอยู่นะครับ มันจะมีการ์ดเซตหนึ่งที่มันเข้ามาก็คือการเป็นการ์ดเซตของ อันนี้นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับ กับสองอันนี้นะครับ อ่า อันเนี้ยมันจะบวกเอ่อพลังโจมตี สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ reset cool time ทั้งหมดนะครับ ของ Active ของ Active Skill ทั้งหมดเลย อันนี้ก็เลือดต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ จะทำให้ตัวเราถึกคุ้มกัน damage นะครับ ติดสถานะคุ้มกัน damage นะครับ อ่ะ สองอันเนี้ยมันก็ มันก็สามารถเปลี่ยน meta ได้เยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสองอันนี้นั่นเองนะครับ อ่า ใครจะไปรู้นะครับว่าการ์ดเซตนี้อาจจะเปลี่ยน meta ก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ แล้วต่อไปเรามาดูท่าไม้ตายของเคียวกับยูริว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ผมได้เอ่อทำไว้แล้วนะครับ ว่าเคียวมันเป็นยังไงนะครับก็ทุกคนก็อาจจะรู้นะครับ ว่าเคียวมันเป็นยังไงนะครับ แต่ของยูริล่ะยูริมันเป็นยังไงล่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็เข้ามาอยู่ในเอ่อการทดสอบเลยนะครับ โอเค เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับท่าไม้ตายของยูรินะครับผม นะ ก็เท่ดีนะ ผมชอบด้วยนะครับผม เพราะว่าเป็นท่า ที่แบบว่าสามเกตที่เท่มากกว่าเดิมอีกนะครับ ถามว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากเปิดกาชาหาเอ่อไม่อยากเปิดกาชาหาการ์ดเซตใหม่เนี่ย แนะนำว่าให้ใช้อันเก่าก่อนก็ได้นะครับ อันเก่าก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ผมไม่รู้ความสามารถของเอ่อการ์ดเซตอันอันนี้นะครับ ว่ามันทั่ว map หรือเปล่าอะไรยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นของเคียวเนี่ย ทุกคนก็อาจจะได้ดูนะครับของคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ลงไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูให้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ อ่าโอเค โอเค เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ คนที่ยังไม่เห็นนะครับผม มันก็เหมือนเดิมนะครับ มันก็ไม่มีอะไรนะครับผม เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการ์ดเซตแล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับผม เดี๋ยวผมมาสรุปกันเลยคร่าวๆเลยกันนะครับ กับการ์ดเซตหรือการ์ดถ้าไม่ตายนะครับ การ์ดถ้าไม่ตายเนี่ยผม แนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณมีการ์ดถ้าไม่ตายของอันเก่าเนี่ย แนะนำว่าให้ใช้อันเก่าไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดคุณยังไม่มีนะครับ ก็เปิดหาได้นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่มีเปิดหาได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีอันที่สองนะครับ เป็นของเวอร์ชัน เอส เอส นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีเนี่ยก็ไม่แนะนำให้เปิดนะครับ เพราะว่า อันเก่ามันดีมันดีอยู่แล้วนะครับ อันใหม่มันทำมาเพื่อแค่แบบว่าเอามาผ่าน ruby เล่นๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เรื่องของการ์ดเซตนะครับ การ์ดเซตเนี่ยผมอาจจะพูดแบบว่าอาจจะ อาจจะมั่วไปหน่อยนะครับ แต่มันก็เป็นสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่เน้นในเรื่องของ เอส พี มานะครับ อาจจะมีแบบเพิ่มพลังโจมตีการเอ่อเพิ่มพลังโจมตีตาม เอส พี ของเป้าหมายอะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันจะออกมาก็ได้นะครับ อาจจะเป็นตัวละคร บี เอส เอ้ย บี เอส ที่กำลังจะมาด้วยนะครับผมเป็นของ Ignis กับ Zero Original นะครับผม อ่า ก็เป็นซีรีส์ของเนสนะครับผม เพราะว่าซีรีส์ของเนสก็ออกเป็นตัวหนึ่งแล้วก็คือคิสลิสนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับ การอัปเดตครั้งนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมาแถมอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเปิดกาชา การหาการ์ดของเคียวกับโยริกันนะครับผมนะ ว่ามันจะ แบบว่ามันจะเกลือหรือเปล่านะครับ โอเค เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะมาเปิดเนี่ย ผมขอไปเล่นด่านนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะเอาการ์ดนะครับผมนะ ซึ่งผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ ขอตัวไปเล่นก่อนนะครับผม มาโอเค พร้อมกันแล้วนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมขอซื้ออันนี้ก่อนนะครับนะ อ่า อันนี้มานะครับผม อ่าปึ๊บ โอเค สมบูรณ์แบบนะครับผม โอเค เรามาเปิดกาชากันเลยนะครับ เป็นกาชาการ์ดเซตนะครับผมนะ ของอันใหม่นะครับ ผมจะเปิดหาอันใหม่นะครับ ผมจะไม่เปิดหาของเอ่อ แบบว่าใช้เพชรเปิดเด็ดขาดนะ ผมไม่เปิดนะครับผม ผมจะเปิดของฟรีนะครับ โอเค มาเปิดพร้อมกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวดูดิว่ามันจะออกไหมนะครับ ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ ว่ามันออกหรือเปล่า เออ โอเค ออกนะครับผม อ่า นะครับผม แล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับ เป็น อ่า โอ อยู่ไหนวะ หา มันหายากอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษานี่ไง นะครับผม มีโอกาสออกนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับผม อ่า โอเค เจ็ดครั้งไปก่อนนะครับ ซอฟๆไป แบบว่า น้ำจิ้ม น้ำจิ้มไปนะครับ อืม แดงไหม โอเค ไม่แดงนะครับ มีตัวมีอันไหนแดงไหม ปิ้ง โอเค ฮะ อ๋อ โอเค <laughs> เห็นหน้ายีรีแล้วก็สคริปต์ไปเมื่อกี้คิดว่าเป็นอันใหม่แต่ไม่ใช่นะครับ โอเคนะครับ อ่า เรามาเปิดอันนี้กันเลยนะครับ อ่า ดูดิได้มันจะได้หรือเปล่านะครับ โอเคแดงมาอย่างนี้แสดงว่ายังไงมีลุงไหม ปุ๊บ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 ไม่มีลุงเลยนะครับ แดงมาให้ดีใจเล่นๆก็อ่าไอ้เหี้ยกากครับ อืมโอเคนะครับเปิดอีกหนึ่งมัลตินะครับไป อือหือเหลืองมาเลยแดงไหม โอเคแดงนะครับรอลุ้นลุงนะครับ โอเคลุงหนึ่งใบนะครับ ใช่ไหม ไม่ใช่โอ้ อันนี้ผมยังไม่มีมั้งเท่าที่จำไม่ผิด อันนี้น่าจะยังไม่มีมั้งแต่ก็ไม่ดีนะครับผม โอเคมา มัลติสุดท้าย อือหือขออาจจะได้มั้งไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ซีเรียส อืมปุ้ง โอ้แดงล้วนนะครับ มีลุงไหม ไม่มีด้วยนะครับโอ้โหอันเดิมเลย โอ้โห โอ้โห โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเปิดกาชานะครับผมอ่านะครับก็โอเค นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับโอเคอันนี้แถมไปนะครับ เปิดเปิดตัวไม่ได้ก็เปิดตัวเอ้ยเปิดหาการ์ดไม่ได้เปิดตัวแล้วกันนะครับ เฮ้ยโอ้ไอ้เหี้ยตกใจหมดนึกว่าลุง ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ เดี๋ยวอีก บี เอส เดี๋ยวจะมาเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมมามาเปิดกาชากันนะครับผมนะก็อย่าพลาดกันนะครับผมนะ โอเคขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับแล้วเจอกันนะครับ